แซบไฟลุก DE GIFT DE GIFT ร้องเล่นเต้นสับ ใน MV ชวนเสวนาShall We หลังจากอวดลุคเปรี้ยวสุด fierce เรียกน้ำย่อยผ่านโซเชียลไปไม่นาน กับห้าสาวเกิร์ลกรุ๊ปวง DE GIFT DE GIFT นำโดยนีวริษฐา อะตอมพิรุณลักษณ์ ทอไทยแก้วจันทรา โบสันซินี และปั้นประติมากร พร้อมจัดเต็มของขวัญสุดพิเศษที่จะมาแต่งแต้ม สีสันให้กับวงการ T-Pop มากยิ่งขึ้น ที่พบความมั่นใจและความสามารถทั้งร้องท่าเต้นสุดแซ่บกับซิงเกิลใหม่ที่เปิดตัวกับค่ายไฟไฟบีทสังกัดเตโรมิวสิกในเพลง ชวนเสวนาShall We ชื่อเพลงชวนให้ใจสยิวแต่มีความหมายที่จริงจังและจริงใจแค่ชวนคนที่ถูกใจมาคุยให้ชัดเจนแบบเปิดอกโดยงานนี้ยังได้เอกซีซั่นไฟนั่งแท่น Executive Producer และคิดสุภกิจฟองธนกิจมาร่วมแต่งทำนองอีกด้วย โดยห้าสาว DE GIFT DE GIFT เผยว่าเพลง ชวนเสวนาShall We เนื้อหาเพลงเล่าถึงผู้หญิงที่มีความมั่นใจ เป็นตัวของตัวเอง เมื่อเจอคนที่ถูกใจก็เลยแสดงออกมาผ่านการเชิญชวนมาเสวนา หรือชวนคุยกันซึ่งท้าทายความรู้สึกที่ชัดเจน ไม่ต้องเสียเวลาและพร้อมจะผูกความสัมพันธ์ต่อ โดยใช้คำศัพท์แสลงของวัยรุ่นที่กำลังเป็นที่นิยมในยุคนี้มาแต่งเป็นเนื้อร้อง บวกกับสไตล์เพลงป๊อปผสมผสาน sound อิเล็กทรอนิกส์ด้วยเมโลดี้ที่ชวนติดหูคำร้องที่ติดปากรวมถึงท่อนแรปที่เน้นความเท่และท่าเต้นสุดแซ่บโดยได้ทีม Just Dance Studio มาออกแบบท่าเต้นเพิ่มดีกรีความแซ่บให้เพลงนี้เปรี้ยวแซ่บอย่างลงตัว ในส่วนของมิวสิกวิดีโอเพิ่มความร้อนแรง ด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านคอนเซปต์เสวที่เป็นศัพท์แสลงของวัยรุ่นยุคนี้ ซึ่งมาจากคำว่า เสียว เป็นการเล่นคำที่มีกิมมิคและมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น โดยเล่าเรื่องผ่านเสน่ห์ของผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่ความร้อนแรงพร้อมความมั่นใจในตัวเอง ผ่าน symbolic ต่างๆ โดยได้ผู้กำกับสายอาร์ตโอ๊ตทรงพลหนันดีหยิบยกความเป็นซาตานในตัวของผู้หญิงที่สามารถเป็นผู้คุมเกม เป็นผู้กำหนดเส้นทางความรักของตัวเองได้ และต้องการนำเสนอให้เห็นภาพของผู้หญิงในลุคสาวออฟฟิศที่ดูเรียบง่าย แต่ลึกๆแล้วพวกเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ความมั่นใจและน่าค้นหามากทีเดียวยิ่งได้ลองมาพูดคุยกับพวกเธอทั้งห้าสาวแล้วนั้นยิ่งจะทำให้หลงเสน่ห์จนจินตนาการเห็นสาวๆที่แฝงในร่างซาตานสาวเผยความเซ็กซี่ร้อนแรงโดยมีหนุ่มอินเตอร์ตาน้ำข้าวแคสเปอร์ออสการ์ในแบบสุดแซ่บมาร่วมแสดงใน MV นี้ถึงกับต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว